สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ออกมาสวนค่ะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะได้กินแล้ว สุดยอดว่าพี่น้องค่ะวันนี้เปิด เปิดรับแดดนะคะมื้อนี้ฝนมาตกรับแดดพี่น้องค่ะ กำลังหำหามกำลังหำหามยังกินบ่ได้เด้อยังกินบ่ได้แต่ว่าซิมได้อยู่ <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องรอให้เข้มมากกว่านี้พี่น้อง นะคะอันนี้ยังนะคะยัง มาฟังบางครั้งนี่อีกดูพี่น้อง พวกไงบ่พี่น้องค่ะเป็นตาสะอ่อนบ่ เขากับหน้าแม่ค้าเลย ใส่เสียถือกสีขนาดบ่มีหยังเด้ เสือเพิ่นแถมน้ำปุ๋ย <laughs> พี่น้อง มันเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่านี่สวยมากนะพี่น้อง ลูกสีม่วง มันจะกรอบของเราเนี่ย กำลังหวานพี่น้องกำลังหวาน อืม กำลังสิได้จีพี่น้อง แม่เบิ่งข้างนี้อีก สีม่วงของเรามีสองต้นได้ผลผลิตทุกต้นนะคะพี่น้อง มีนอมันพร้อมนะคะ นอมันจิคุณแม่ทายให้เบิ่ง ลูกค้าจองเต็มพี่น้องค่ะ สุดยอด สีเหลืองค่ะ อันนี้ กำลังสิเปลี่ยนสีพี่น้องมื้อนี้เปิดถุงออก เปิดถุงออกเพราะว่าให้มันโดนแดดนะคะ ดกบ่พี่น้องดกบ่ ดกบ่คะ อ่าคุณ ซอนนี้ใกล้ใกล้พ่อขายแล้วพี่น้องอีกจักสามมือ อีกจักสามมือซอนนี้ ยกช่อได้เลยนะคะ ช่อเนี้ย อันนี้คือ เหลืองแล้ว นะคะ เดี๋ยวชิมสีเหลืองให้เบิ่ง เนื้อเป็นไส้ กรอบคุณแม่มักสีเหลือง สุดยอดพี่น้อง ตัวน้อยๆของเฮาบ่ธรรมดานะคะ อ่า ต้นนี้เป็นปีแรกพี่น้องคะเป็นปีแรกแต่กระดก นะคะ พี่น้องเอ้ยมือเจ้าสะอ่อนบ่ บ่ธรรมดานะคะ แต่ละช่อ สุดยอดเลยพี่น้อง ปีนี้มันเป็นปีที่ผลไม้ดกอีหลีพี่น้องคะ สุดยอดมากเลย พวกนี้กินได้แล้วนะคะ ช่อนี้เดี๋ยวจะเอาออกตลาด มื้ออื่น ช่อนี้ออกตลาดแน่นอน นะคะ โนนสะอาดค่ะโนนสะอาด เจอกันกับอินทผลัมเด้อค่ะโนนสะอาดธกสเจอกันนะคะ เม็ดใหญ่ๆ กรอบๆเม็ดทราย เยี่ยมมากเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยข่อยสะอ่อนเจ้าเห็นปะ หมออันนี้แนวอย่าเปิดถุงนะคะนี่แนวอย่าเปิดถุงนะคะ เห็นแล้วก็ภูมิใจนะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจโนนสะอาดพรุ่งนี้เจอกันนะคะ มื้อนี้ไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างของเฮาใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามันกำลังสุกค่ะ มันกำลังสุก มันกำลังเปลี่ยนสีพี่น้องเอ้ยจงภูมิใจในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ นี่คืออินทผลัมค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ